สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง M Tarot 333 นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะถ้าเอ็มพูดผิดพลาดประการใดก้าวล่วงประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกใช่เป็นพลังงานของตัวเองนะคะ ก็สามารถฟังคลิปต่อกันไปได้เลยยาวๆนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัด ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังงานของเรา เลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอ็มขอเช็ค พลังงานตัวตนของแต่ละท่านแต่ละคนก่อนแล้วก็สถานการณ์นะคะ ใช้พี่ทาโร่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอเช็คพลังงานนะคะ ให้พี่ไพ่เช็คพลังงานหน่อยว่า วันนี้แต่ละท่านแต่ละคนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง ขอ4ใบนะคะ2ถ้วย นะบ่งบอกถึงความเข้าอกเข้าใจนะคะ มีความรู้ เขาเรียกว่าอะไร มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความแบบ แล้วก็มีแรงดึงดูดในเรื่องของคู่ด้วยนะ แต่มองเป็นเรื่องของแบบความหยินความหยางนะคะ ในตัวตนของคุณนะ ละมุนละไมพอสมควรนะคะ ความสองถ้วยเนาะ เห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีความชัดเจนนะคะ มีความชัดเจน มีความแบบ ทำอะไรค่อนข้างจะ หนักแน่นชัดเจนเฉียบคมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายได้ด้วยนะ ยังไงต่อ ขออีก2ใบค่ะ แต่เป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เก่งฉลาดประสบการณ์เยอะนะคะทำอะไรแบบ ความเป็นสเตนเนาะเป็นบ่งบอกถึง เป็นเจ้าป่า ความเป็นผู้นำ คุณมีความเฉียบคม คุณมีความเป็นผู้นำ แต่คุณก็มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ ไม่ได้มองเห็นแต่ในมุมมองของตัวคุณเองด้านเดียวนะ เป็นผู้นำที่เข้าอกเข้าใจลูกน้อง มองว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญามากๆนะคะ ในการที่จะทำอะไรก็ตาม นะ ดูจะโดดเด่นมากๆนะคะ ในหมู่ในสังคมของคุณ นะ7ถ้วย เป็นคนโปรเจกต์เยอะนะคะ แล้วก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่อาจจะยังไม่ได้ทำด้วยนะ ตอนนี้นะคะ6ถ้วย เป็นคนที่ มีการเกื้อกูลให้ผู้อื่นอยู่บ่อยๆ ให้ใครอะไรก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรใดๆนะ เรามักจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณอะแบบหลากหลายและมากมาย มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี เพราะความเป็น7ถ้วยอะค่ะ บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะในหัวมากๆ ทำอะไรหลายอย่าง บางโปรเจกต์ก็ทำได้จริงบ้าง ไม่ได้จริงบ้าง หรือบางโปรเจกต์ ทำไป อาจจะยังไม่ได้ทำหรืออะไรก็ตามเนาะบางโปรเจกต์ตอบโจทย์คุณในเรื่องของเงินทรัพย์สินเงินทองบางโปรเจกต์เข้ามาแล้วก็เหมือน การเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบเหมือนทำให้ชีวิตเหมือนเป็นการรั้งการดึงชีวิตคุณก็มี แต่ว่ามองแล้วคุณเป็นคนที่แกร่งมากๆนะคะมีความเป็นผู้นำสูงเป็นคนมีความชาญฉลาดนะคะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยนะ แกร่งทั้งภายนอกนะคะแต่ว่าจิตใจก็ คือเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ยังไงอะไม่ได้แบบแค่แข็งกระด้างภายนอกเอ็มมองแบบนี้นะคนที่มองเข้ามาตัวคุณอะ ดูคุณเป็นคนอ่อนโยนด้วยซ้ำไปแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆเป็นประมาณนั้นด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวขอมาดูหน่อยว่าแล้วสถานการณ์ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะเดี๋ยวเอ็มเปิดเป็นแบบ Celtic Call แล้วกันนะคะ มาดูพื้นดวงกันหน่อยสิ แปดไม้เท้านะคะการพัฒนาการก้าวไปข้างหน้าคุณอาจจะเก่งในเรื่องของการ ออนไลน์ก็ได้นะการติดต่อการสื่อสารวาทศิลป์ในการพูดในการสื่อสารนะคะหรือ เป็นคนที่กำลังจะมีอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานที่จะต้องเดินทางบ่อยๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแล้วคุณเป็นคนที่พัฒนาไปข้างหน้าเสมอๆหรือชีวิตคุณตอนนี้ค่ะกำลังจะมีการขยับขยายนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน นะมีเกณฑ์การเดินทางสูงนะคะไม่ได้อยู่กับที่นะ ต้องไปนั่นไปนี่บ่อยๆนะคะไปแล้วดีไปแล้วพัฒนาไปแล้วก้าวไปข้างหน้านะคะ เหมือนคุณอาจจะต้องมีการเดินทางหรือหลายๆคนจะต้องเดินทางเข้ามาหาคุณ เดินทางเยอะนะคะจนอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอไม่สบายด้วย <laughs> ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะความไม่สบายการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือเดินทางบ่อยจนรู้สึกแบบโอ้ยมันล้าขออยู่กับตัวเองก่อนแล้วกัน เป็นแบบนั้นได้ด้วยนะ เดวิลนะคะ มีใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยู่หรือเปล่าเอ่ย พื้นดวงของคุณมันยังมีพลังงานอะไรไม่ดีที่มันยังแฝงฝังซ่อนเร้นอยู่ในพลังงานของคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของ คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่แบบในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของ ภาวะอารมณ์ ภาวะความไม่ยอม ความเอาแต่ใจอยู่ก็ได้ด้วยนะในตัวของคุณนะคะหรือให้ระวังนะตั้งแต่ช่องท้องลงไปนะคะมดลูก ต่อมลูกหมากสำหรับทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะกระเพาะปัสสาวะนะคะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงหลังลงไป ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ในอดีตเป็นเรื่อง10ถ้วยเนาะครอบครัวความรักความอบอุ่นนะคะเดี๋ยวมาขยายกันเนาะไม่รู้ว่าในอดีตมันมีเรื่องอะไรเกี่ยวอาจจะเป็นอะไรหนักๆบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ ดูเหมือนคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยไปไหนมาไหนบ่อยๆด้วยการที่อาจจะต้องดูแลครอบครัวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะดูว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ8เหรียญ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยู่บ้างนะคะพักผ่อนน้อยนะคะ แต่ว่าดูแล้วคุณก็แบบไม่ได้ยอมแพ้นะก็ยังต้องลุยต้องสู้ต้องทำนะคะคุณมีความรู้ความสามารถในงานที่คุณทำเป็นอย่างมากหรือด้วยความที่คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆมันเหมือนมันเหนื่อยมันล้าแบบขออยู่กับตัวเองขอตั้งสติอยู่กับตัวเองหรือใครเร็วๆนี้อาจจะแบบ ไปอยู่ในจุดของการอยากทำสมาธิการปฏิบัติก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดูแล้วตอนเนี้ย ความเป็นเดวิลอะค่ะอาจจะมีถ้าเป็นตัวตนของคุณอะมันจะเป็นพลังงานของความแบบ ความมืด ความเทาๆในจิตในใจของคุณนะช่วงนี้ที่แบบคิดไม่ดีมองไม่ดี รู้สึกคนนั้นอย่างนั้นคนนี้แบบนี้อะไรนะคะอาจจะมีความคิดเหล่านี้ขึ้นมานะคะในตัวตนคุณได้ด้วยหรืออาจจะเป็นเพราะมาจากใครที่ยังมีคนที่คิดไม่ดีหรือพลังงานเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ ไม่ดีที่มันยังแฝงฝังอยู่กับ ในตัวตนของคุณเนาะ เอมขอดูต่อนะคะ Judgment มันกำลังจะได้รับการเคลียร์แต่มันยังเคลียร์ไม่สุด เพราะว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งของเป็นปัญหา Judgment เนี่ยถ้าเวลามันมีปัญหาอะไรในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป่วยการต้องจมอยู่กับอะไรบางอย่างการแบบ ไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการตื่นรู้นะคะ พลังงานอะไรไม่ดีมันเป็นไพ่ของการเคลียร์ด้วยแต่มันไปอยู่ในตำแหน่งของปัญหามันเหมือนยังเคลียร์ได้ไม่สุดมันเหมือนยังเคลียร์ไม่ได้ นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกนะคะแล้วก็พลังงานแบบ ที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตคุณมาแบบอย่างยาวนานก็ได้นะมันกำลังผุดออกมานะคะ สองถ้วย มีเรื่องของความรักคู่รักคนรักเข้ามาด้วยนะ หนึ่งไม้เท้า เอ็มขออีกหนึ่งใบนะคะ The Tower โอเค เอ็มจะตีเป็นแบบไหนดีแล้วเนี่ย เหมือนคุณกำลังจะก้าวพัฒนากับชีวิตของตัวเองอะไปเรื่อยๆนะคะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณคิดไว้ที่กำลังอยากจะทำ มีการเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบเหมือนจะต้องติดชะงัก มันยังไปไม่สุด มันยังเคลียร์ได้ไม่สุด ตัวคุณดูพยายามนะ ที่จะเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็น อนุสัยนอนเนื่องที่มันแบบฝังคุณอย่างรากลึกมาอย่างยาวนาน ความเทา ความดิ่ง ความดาว ความคิดไม่ดี ความคิดอะไรไม่ดีนะคะ เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณมันยังเห็นถึงความเป็นเจ็ดถ้วยยังเห็นถึงความเป็นฟุ้งซ่านอยู่เนาะ ความแบบโปรเจกต์เยอะ ฟุ้งซ่านนะคะ อาจจะคิดมากคิดเยอะ แล้วก็มันมี The Tower ขึ้นมา เดี๋ยวเอ็มขอขยายสักนิดนึงนะคะ ขอขยาย Devil ก่อนเลยนะ เอ็มจะขอขยายไพ่ที่เป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหา ยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังกอดเก็บยังไม่ปล่อย ยังดึงยังฉุดยังรั้งคุณไว้ พลังงานนี้ ในเรื่องของความโลภในเรื่องของการเงิน นะคะ หรือมันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่แบบปิดทรัพย์ปิดการเงินคุณไว้ก็ได้ด้วยนะ เหมือนทำให้คุณแบบ ดึงเรื่องทรัพย์ออกมาได้ไม่เต็มที่ก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งใครที่กำลังทำแบบเกี่ยวกับเรื่องของพวกธุรกิจสีเทาไหมเอ่ย นะคะ ธุรกิจสีเทาหรือเป็นอะไรที่มันเทาๆอ่ะที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินการทองคุณเนาะความเป็น Devil อ่ะถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจสีเทาถ้าเป็นเรื่องของการเงินอ่ะเงินมันจะหลั่งไหลมามากเลยนะ แต่มันมาจากด้วยความเทาๆเนาะ เอ็มมองว่ามันจะไม่ได้ยั่งยืนนะคะ ขออีกใบนะ เอ็มมองว่าอาจจะ มีพลังงานอะไรบางอย่างนะ ที่เหมือนบล็อกไว้ไม่ให้เงินคุณ flow ไม่ให้เงินของคุณอะไรบางอย่างที่มันเป็นทรัพย์สมบัติของคุณตั้งแต่อดีตชาติมันเหมือนมันถึงเวลาที่จะต้องเปิดมันเหมือนมันถึงเวลาที่ต้องใช้แต่มันยังมีพลังงานนี้อยู่ที่มันยังบล็อกอยู่นะคะตัวคุณเองอะพยายามเคลียร์นะ พยายามเคลียร์แต่ว่ายังเคลียร์ได้ไม่สุด นะคะ ใครมีแบบ ปัญหาอย่างนี้อยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ ดีดออกมา2ใบนะคะ มันอาจจะต้องปฏิบัติทำสมาธิ นะคะเพื่อจะเคลียร์อะไรบางอย่างเหล่านี้เนาะ อาจจะต้องมีการปฏิบัติการเรียนรู้ศาสตร์อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะการทำสมาธิการอยู่กับตัวเอง แล้วถึงจะหลุดนะเดี๋ยวเอ็มขอขยาย Judgment หน่อย กลุ่มสังคม หรืออาจจะเป็นกลุ่มสังคมก็ได้นะคะ ที่คุณแบบไปร่วมไปอยู่เนาะที่แบบอาจจะมีคนอะไรที่แบบ ฝังพลังงานนี้ไว้ให้กับคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบ The Tower ขยายด้วย Hangman รอคอย เพราะฉะนั้นเอ็มมองว่าพลังงานวันนี้อาจจะยังมีเรื่องราวอะไรที่ยังต้องระวัง มีในติดในเรื่องของทรัพย์นะคะ ถูกทำอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของทรัพย์ ทรัพย์ยังไม่เปิด ทรัพย์ถูกปิดกั้น คุณอาจจะต้องไปปฏิบัติ จริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่แบบเหมือนแบบพร้อมจะลุยมากๆอะค่ะ แต่มันมักจะมีเหตุการณ์พอพร้อมจะลุย พอคุณจะลุยอ่ะ คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะ พอเวลาจะทำพอพร้อมจะลุยอะค่ะ ก็จะมีชอบมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาบอกเข้ามาปิดกั้นทำให้มันไม่สุดสักทีอะ คุณอาจจะต้องมีการเคลียร์อะไรบางอย่างจริงๆนะคะ อาจจะต้องมีการปฏิบัติการทำสมาธิ หรือการเรียนรู้อะไรบางอย่างเนาะ การตกผลึกพลังงานอะไรบางอย่างก็ได้ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวจะมีการพัฒนายกระดับ เหมือนคุณจะต้องไปยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับพลังงานก่อน แล้วสิ่งพวกนี้ถึงจะเคลียร์ออกมาได้ อาจจะหลายๆคนอาจจะได้ไปเรียนรู้ อาจจะมีช่องทางของการเรียนรู้อะไรบางอย่าง ให้คุณไปได้พัฒนาบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ในการปฏิบัติเพื่อเคลียร์นะคะ ในสิ่งที่มันยังฝัง มันยังแน่น มันยังหนัก มันยังบล็อก มันยังปิดกั้นคุณไว้ แต่เอ็มมองว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ได้เหมือนว่าคุณจะต้องค่อยๆพัฒนา เราค่อยๆยกระดับไปนะคะ ยกได้ไหม ยกได้แน่นอนนะ เราดีมากๆด้วย นะคะ อาจจะต้องใช้พลังงานของ พระแม่คงคาและพระแม่ธรณี ในการช่วยเคลียร์ชำระล้างพลังงานเหล่านี้ นะคะ เนาะ ถ้าใครมาสายพลังงานเนาะ ใครรู้จักการเคลียร์ชำระล้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบเวลาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำก็ ลองขอพระแม่คงคาให้เคลียร์ชำระล้างสิ่งไม่ดีสิ่งสกปรกนะคะ ที่แบบติด แฝงฝังในพลังงานของคุณให้ไหลชำระล้างออกไปนะคะ แล้วก็ กรวดน้ำ เนาะลองกรวดน้ำลงพระแม่ธรณี แล้วก็ขอพลังงานของพระแม่ธรณี พระแม่โลก พระแม่ไกอานะคะ ในการช่วย ดึงสิ่งไม่ดี ในการช่วยกำจัดสิ่งไม่ดีนะคะ ออกเข้าไปแบบ สู่ศูนย์อนัตตาเนาะ ให้พระแม่ธรณีช่วยดึงชำระล้างนะ อาจจะต้องมีการเคลียร์แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครฟังเราเข้าใจก็ <laughs> ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ โอเค ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> ก็จะมาแบบโฟลว์แต่ก็ดูไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสัก5ใบนะ ว้าย ชนกล้องอีกแล้วนะทุกคน เวลาเจอเรื่องราว ถ้าสมมติใครเจอเรื่องราวแบบกระทบแบบอะไรกระทันหัน แล้วแบบทำให้คุณติดชะงักอะไรไปสักระยะเงี้ย คุณลองเอาวิธีที่เอ็มบอกไปอะไปทำดูก็ได้นะคะ อย่างน้อยมันแบบ เนาะ ทำน้ำมนต์เองยังได้เลยนะ แบบกำหนดจิตนะคะ นึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็ให้พลังงานของน้ำนี้นะคะในช่วยในการเคลียร์ชำระล้างนะคะ นึกถึงคุณพระรัตนตรัยก็ได้นะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ช่วยแบบเคลียร์ชำระล้างเนาะสิ่งไม่ดีสิ่งที่แฝงฝังกับอนุสัยนอนเนื่องที่อยู่ในจิต ความแน่นหนัก ความอึดอัดที่อยู่ในความคิดนะคะจักระทั้ง7นะคะให้ไหลออกไปแบบให้ไหลออกไปกับน้ำนะคะ ขอพลังงานพระแม่ธรณีนะคะ ช่วยชำระล้างเนาะแล้วก็ใครทำบุญนะคะ ปฏิบัติเวลากรวดน้ำก็ขอพลังงานของพระแม่ธรณีนะคะ ช่วยเปิดทางช่วยดึงสิ่งไม่ดีนะคะ ลองถอดรองเท้าใช้เท้าเปล่า เดินอยู่กับดิน เดินอยู่กับหญ้า ขอพลังงานของจักรวาล ขอพลังงานของพระแม่ธรณีในการช่วยดึงพลังงานลบๆออกจากตัวคุณ อันนี้ทำได้นะทำได้ทุกๆวันมันเอ็มมองว่ามันเป็นเรื่องของทั้งหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานเนาะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่5ใบ นะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้เนาะ แน่นอนลองทำดูนะ <laughs> ความชัดเจนจะเกิดขึ้นความหรืออาจคุณอาจกำลังจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาเร็วๆนี้ ความชัดเจนการประสบความสำเร็จการเคลียร์พลังงานที่เอ็มบอกไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเกิดความแบบมันจะเคลียร์ได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่จำเป็นต้องไปหาใครเลยนะคะ เคลียร์ได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะ ว้าว แล้วการเงินคุณเปิดนะ ถ้าเคลียร์แล้วการเงินคุณจะเปิดนะคะ ลองทำดูนะ ไม่ได้เสียหายนะคะ ไม่ได้เสียหลายทำเองกับบ้านนะคะทำเองเลย นะ ตั้งจิตให้มั่น อาจจะต้องฝึกปฏิบัติก่อนนะ เพราะว่าไพ่เห็นในพื้นดวงว่าคุณอาจจะต้อง มีการทำสมาธิการเรียนรู้หรือการปฏิบัติอะไรเพิ่มเติมเพื่อแบบเสริมสร้างสมาธิปัญญาสติปัญญาให้กับตัวคุณนะคะ เมื่อคุณเสริมสร้างสมาธิปัญญาให้กับตัวคุณ คุณจะมีความชัดเจน มันจะเคลียร์ได้ดีมากๆนะ ทรัพย์คุณจะเปิดความสุขจะเกิดขึ้น เลิศเลิศ <laughs> เอ้ยเลิศเลิศเลย เดี๋ยวเอ็มจะไปทำมั่งนะคะ เพราะตอนนี้เอ็มก็รู้สึกมันมีอะไรบางอย่างเหมือนกัน อึดอึดอัดอัดอยู่เหมือนกัน เอ็มจะทำมั่งนะคะ การเงินจะเข้านะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทรัพย์สินมรดกนะคะ จะเข้านะ ความสุขความสบายใจ คุณเคลียร์ได้นะ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งใครเลย สามเหรียญ การเงินการงานก็จะเข้ามานะคะ กลุ่มสังคมการเงินแวดล้อมความสุข การเงินเปิด ความชัดเจนเกิดขึ้น โอ้โห ใต้สำรับเป็น The World ที่เอ็มพูดมาทั้งหมดไปทำนะคะ คลิปนี้อยากให้แบบฟังกันเยอะๆจังเลยอะ อยากให้แชร์กันนะอยากให้ฟังกันเยอะๆหรือ เอา ลองวิธีที่เอ็มบอกไปอะค่ะลองไปแนะนำคนอื่นๆดูก็ได้ทำกับตัวเองก่อนก็ได้นะคะถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายมากขึ้นก็ลองแบบเอาวิธีที่เอ็มแนะนำอะไปบอกต่อก็ได้นะคะ นะ ถือว่าเป็น เนาะ วิทยาทานต่อกันนะคะเดี๋ยวเอ็มขออีก3ใบดีดอีกแล้ว วันนี้จะไม่เปิดไพ่ที่ตกนะ ฉันจะไม่เอาไพ่ที่ตกนะ <laughs> ขออีก3ใบค่ะเดี๋ยวมาดูกันขอคำแนะนำอีก3ใบค่ะ ลองไปทำเด้อมันดีจริงๆนะ Imagine นะคะ พลังงานจักรวาลพลังงานจินตนาการคุณจินตนาการได้เลยนะอย่างที่เอ็มบอกไปเนาะแบบ ถ้าใครแบบรู้สึกอึดอัดเจ็บป่วยตรงไหน นึกถึงพระรัตนตรัยคุณพระรัตนตรัยนะคะคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะเป็นพลังที่ดีเป็นพลังที่แบบใสบริสุทธิ์จริงๆนะคะแล้วก็ ให้พระแม่คงคาช่วยมาชำระล้างหรือให้พระแม่ธรณีช่วยดึงเนาะสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายคุณนะคะลองแบบถอดรองเท้าเปล่าเนาะไปเดินกับหญ้าเดินกับดิน นะคะเนี่ยแล้วมันแบบ happy happy เลยนะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ สิ่งที่คุณ manifest นะใครรอความรักก็จะได้ความรักนะคะใครที่แบบรอสังคม community การค้าขายการเกื้อกูลเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้ทรัพย์คุณถูกปิดอยู่มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันแน่นๆหนักๆอยู่ที่ปิดในเรื่องของทรัพย์ปิดในเรื่องของสังคมปิดในเรื่องของคู่รักของคุณนะคะลองทำอย่างตามที่เอ็มแนะนำดูเนี่ยแล้วมันเหมือนเป็นการเติม พลังหยางให้กับคุณด้วยนะเติมไฟให้กับคุณนะคะก่อนหน้านี้แบบ ร่างกายคุณอาจจะมีแบบธาตุเย็น ความเป็นธาตุเย็นค่อนข้างจะเยอะนะคะเติมพลังไฟเติมพลังความร้อนเข้าไปในร่างกายให้กับคุณเนาะ ลองทำแบบที่เอ็มบอกดูนะคะได้ประโยชน์มากๆนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับ วันนี้รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆ <laughs> ตั้งแต่อ่านไพ่มาเลย รู้สึกคลิปนี้ดูพูดเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วนะคะก็ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดถูกใจนะคะฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะใครสนใจดูส่วนตัวก็เข้ามาดูส่วนตัวกับเอ็มได้นะคะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะประสบความสำเร็จเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สิ่งที่ทุกท่านถูกใจนะคะในทุกท่านทุกคนวันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ